สำหรับใครที่ชอบจอยแบบทรง Retro เก่าๆนะ แบบสมัย Famicom หรือ Family อะไรก็แล้วแต่ ผมว่าคุณจะชอบจอยตัวนี้มากๆเลย และที่อยู่ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือตัว Gulikit Elves หรือ Gulikit Elf นะครับ ซึ่งผมเอามาให้ดูเลยทั้งสองรุ่นไม่ว่าจะเป็น Gulikit Elf เอ็น เอส สิบแปด แล้วก็ Gulikit Elf เอ็น เอส สิบเก้า Pro นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดให้ดูนะครับ ทุกสีเลยอ่าแต่ว่าต้องบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าทั้งสองรุ่นนี้ภายนอกเหมือนกันแต่ภายในนั้นจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ภายในกล่องหลักๆนะครับ ก็จะมีมาให้ไม่ได้มากมายอะไร ถ้าเพื่อนๆเห็นจากในกล่องนะครับ ก็จะมีมาให้ก็จะเป็นตัว JoyController ของ Gulikit นั่นเองนะครับ ใส่มาในกล่องพลาสติกอย่างดีเลยนี่ เป็นกล่องพลาสติกแบบเปิดนะครับ เป็นเปิดแก๊ป อันนี้จะเป็นสี coral นะครับ แล้วก็จะมีมาให้ทั้งหมดสามสีเลย ไม่ว่าจะเป็นสี coral ชมพูตัวนี้ที่เห็นอยู่ สีเขียว turquoise นะครับผม ออกสีเขียวน้ำทะเลเนาะ อ่า สีนี้ก็สวย ผมมี light ด้วยแหละ แล้วก็สี gray ซึ่งเป็นสีเทานั่นเอง อ่า ใครชอบสีไหนก็ลองดูกันได้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูทุกสีเลย มากันที่สี coral ก่อนนะครับ นี่ด้านหน้าเครื่องก็จะเป็นแบบนี้ ต้องบอกนั้นด้านหน้าจอย อ่า ด้านหน้าจอยเป็นอย่างนี้ อ่า สีสวยเลยครับ มีปุ่ม X Y B A A B ก็ได้ แล้วก็อนาล็อกนะครับผม มีบวกลบ โลโก้ Gulikit เฟือง ตัวเฟืองตัวนี้จะเป็นตัว setting นะครับ ไว้ลบสถานะต่างๆ หรือว่ากดใช้สถานะนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว Copy เอ พี จี Macro นะครับผม ภายนอกครับ ทั้งสองรุ่นเหมือนกันเลย เดี๋ยวผมแกะให้ดูอีกรุ่น นี่ครับ แล้วทั้งสองรุ่นข้างๆกันนี่ ถ้าเพื่อนๆดูผิวเผินแบบนี้ จะดูไม่ออกเลยว่าไหนคือ เอ็น เอส สิบแปด อันไหนคือ เอ็น เอส สิบเก้า อ่า ดูไม่ออกเลยนะครับ ลองดูเพื่อนลองเปรียบเทียบกัน เหมือนกันหมด มีอยู่จุดหนึ่งครับ ที่จะสามารถทำให้เราดูได้ก็คือ เอ็น เอส สิบแปด เอ็น เอส สิบเก้า มันจะมีสกรีนลงมาด้านหลังเลย อ่า สีเหมือนกันทั้งสามสีเลยนะครับ เหมือนกันหมด ภายนอกเหมือนกันเพียบ แต่สิ่งที่แตกต่างครับอย่างหนึ่งของทั้งสองรุ่นนี้หลักๆเลย ตัวนี้สามารถทำ Auto Pilot Shooting ได้แค่ สิบ วินาที ตัวนี้ได้ สิบ นาที ใครที่ตัวเองคิดว่าใช้ macro เยอะ ก็แนะนำให้เลือกเป็นตัว Pro ไปดีกว่านะ สิ่งที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้จะมีเป็น Rumble เฉยๆ ตัวนี้จะใส่ เอช ดี Rumble เข้ามานะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวจะไปทดสอบกันอีกทีว่ามันจะพอมันไปขึ้นกับตัวเกมแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะต่างกันมากแค่ไหน ระบบสั่นตัวนี้สามารถปรับสั่นได้อยู่ประมาณ สาม ระดับครับ มันจะมีคีย์วิธีการกด เดี๋ยวจะสอนเข้าไปในคลิปนี้ด้วย แล้วก็มีอย่างนะครับก็คือ Sensitive Analog ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับว่า Analog มันช้ามันเร็วเกินไปนะครับ ตัวรุ่น Pro อ่า รุ่น Pro ตัวนี้จะสามารถปรับความหนืดหรือความ Sensitive ของตัว Analog ได้ทั้งสองข้างเลย อ่า อันนี้คือข้อดีอย่างหนึ่งที่แตกต่างจากรุ่นน้องที่มันไม่มีนะครับสำหรับตัวแบตเตอรี่นะครับ ทั้งสองรุ่นอยู่ที่ เจ็ดร้อย มิลลิแอมป์เท่ากันเลย เดี๋ยวเรามาลองดูอีกสีอื่นกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นสีเขียว turquoise นะครับผม นี่ อ่าใครชอบสีเขียวครับจะชอบตัวนี้มากเลย ทั้งรุ่น Lite ทั้งรุ่นปกติใช้ได้เหมือนกันนะครับ มีเขียน เอ็น เอส สิบเก้า ถ้ารุ่น สิบแปด ก็จะเขียน สิบแปด เลย ภายนอกเหมือนกันหมดนะครับ อ่ามาดูด้านบนกันบ้างครับว่ามีอะไรบ้าง แซด แอล แซด อาร์ มี L มี R แล้วตัวนี้จะเป็นปุ่ม pairing นะครับ ไฟจะวิ่งไปวิ่งมาเวลาเราต้องการเชื่อมต่อครั้งแรกจะเชื่อมต่อยากนิดนึง แต่ว่าไม่ยากเกินรอครับ <laughs> แล้วก็ด้านบนนะครับมีช่อง Type C อ่าไว้เสียบเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ไม่มีมา Micro ยู เอส บี และสำหรับแบรนด์ Gulikit ก็ปุ่มเปลี่ยนโหมดนะครับ ผมก็จะมีทั้งหมด NintendoSwitch เล่นกับ พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊ก แต่ พี ซี กับโน้ตบุ๊กจะต้องมีบลูทูธนะครับ ถ้าไม่มีบลูทูธแนะนำซื้อบลูทูธไปติด หรือจะใช้สายที่มีมาในกล่องด้วยก็ได้ครับผม แล้วก็มีตัว iOS สิบสาม ขึ้นไปนะครับ ที่จะสามารถใช้จอยตัวนี้ได้ แล้วก็ Android นะครับ แนะนำเป็น Android สิบ ขึ้นไปก็จะดีมากเลย จะสามารถใช้จอยตัวนี้ได้ ใครเอาไปใช้กับอะไรก็ลองศึกษาดูก่อนนะครับ เพราะตัวสำหรับในส่วนของมือถือ ผมว่าสำหรับตัวนี้ยังไม่ได้เสถียรขนาดนั้นสู้พวกคอมพิวเตอร์กับ Nintendo ไม่ได้ อ่า จะเล่นได้เป็นบางเกมเท่านั้นครับ ต้องดูว่าเกมเกมนั้นรองรับไหมอีกทีหนึ่งด้วย อ่ะ สีเขียวผ่านไปต่อไปเป็นสี Grey ครับผม อ่าแล้วต่อมานะครับ อันนี้เป็นสี Grey ครับ นี่สีสวยเลยบอกให้ ใครผู้ชายแนวเน้นเท่ๆ สีสีเข้มๆนะครับ จะออกเป็นสีเหมือน smoke black ครับ นี่ด้านหน้านะครับผม อ่า อันนี้สวยเลย โอเค สเปคเบื้องต้นก็จะมีเท่านี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าในกล่องมีอะไรให้มากันบ้างนะครับ พอเปิดมาในกล่องครับ สิ่งแรกที่เราจะได้ก็คือตัวเครื่องเนี่ยเราไอ้ตัวจอยเราได้ไปแล้ว แล้วก็จะได้เป็นเป็นคู่มือนะครับ เป็น Eve Pro Controller นั่นเองครับ ด้านในก็ลองเปิดดูได้ มีคำอธิบายชัดเจน วิธีการกดมาโคร วิธีการกดปรับปุ่มต่างๆ มีสอนชัดเจนเลยครับผม ทั้งสองรุ่นนะครับ ก็จะมีบัตรแบบนี้มาให้ เป็นบัตรเหมือนบอกว่าแต่ละรุ่นสามารถทำอะไรได้บ้าง อ่ะ อันนี้ก็ให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ว่าความแตกต่างและสิ่งที่ตัดออกไปจาก เอ็น เอส สิบแปด คืออะไรบ้าง จะไม่มี motion sensing arming นะครับ แล้วก็จะไม่มี stick sensitive setting อ่า สาย ยู เอส บี Type C ให้มาทุกกล่องครับ ไม่ต้องกลัวว่าใคร พี ซี ไม่มีบลูทูธจะเล่นไม่ได้ครับ เสียบสายนี้ก็สามารถเล่นได้เลยครับ อ่า เดี๋ยวเราไปลองเล่นบนจอ NintendoSwitch กันดีกว่าว่าให้ความรู้สึกยังไง motion เป็นยังไง สั่นแรงแค่ไหน ใครชอบสั่นแรงๆ ผมว่าตัวนี้ต้องถูกใจทุกคนแน่ๆเลยครับ เอาละฮะ แล้วเราก็มากันที่หน้าจอนะครับ ตอนนี้ก็มีทั้งสองรุ่นเลย เอ็น เอส สิบแปด แล้วก็ เอ็น เอส สิบแปด Pro ผมแยกเป็นสองสีนะ ก็คือสี Coral กับสี Grey สี Grey ก็คือตัว Pro นั่นเองนะครับผม ผมจะมาทดสอบตัว Pro ให้ดูกันนะ เพราะว่าทั้งสองรุ่นนี้มีความคล้ายคลึงกันมาก เพียงแค่ตัดฟังก์ชันบางอย่างออก อย่างที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิป ใครที่ไม่เข้าใจหรือว่าอยากได้ฟังก์ชันไหน เดี๋ยวลองมาดูในนี้กันครับว่า ตัดออกไปแล้วจำเป็นต้องจำเป็นต้องมีไหมอ่าฉันไม่จำเป็นต้องมีฉันซื้อ เอ็น เอส สิบแปด ก็พอ ไม่จำเป็นต้องไปถึง สิบเก้า แต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองจำเป็นต้องใช้ สิบเก้า ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เกมที่ผมจะมาทดสอบอาจจะมีหลายเกมสลับไปมานะครับ เดี๋ยวแต่ว่าผมจะเริ่มจากนินจาลาก่อนดีกว่า เพราะว่าเป็นเกมที่มีใช้ทั้งการใช้ gyro ต่างๆนะครับผม ตอนนี้ยังไม่ได้เชื่อมต่อตัวจอยนะครับ ที่ตัวเครื่องนะครับให้เข้าไปที่ controller ครับ แล้วก็กด Change Grip Order อ่า มันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ พอขึ้นหน้าแบบนี้เราก็เสียบตัวเครื่องเข้า dock ไว้ก่อนได้เลย อันนี้จะใช้งานเฉพาะกับการเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ เชื่อมต่อครั้งถัดไปจะไม่มีปัญหาแบบนี้แน่นอน โอเค ขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ ให้มาดูที่ตัวจอยเรา ตอนนี้เลือกไว้ที่ตัว Nintendo แล้วเรียบร้อยไฟตัวแรก ให้เราไป กดปุ่มด้านข้างนะครับ แล้วก็กดค้างไว้จนมันขึ้นไฟวิ่งไปวิ่งมานะครับ รอแป๊บหนึ่งโอเค ไฟวิ่งไปวิ่งมานะครับ กด แซด แอล แซด อาร์ ไว้เลย นี่กดไว้ เดี๋ยวมันจะต่อเข้าเครื่องครับ เรียบร้อยครับ สั่นหนึ่งที่แสดงว่าเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้นะครับขึ้นหน้าจอแล้วเป็นอันเรียบร้อยอ่าสำหรับตัวจอย โอเคครับ เราเข้าไปที่ตัวเกมกันเลย มาที่ตัวเกมนะครับ ตอนนี้เป็นนินจาราครับ อยู่ในโหมด training นั่นเอง ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิด gyro นะครับ ก็คือจะยังไม่มีการขยับเกิดขึ้นเด็ดขาดเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมลองเปิด gyro ให้อ่า มาที่ controller ครับ เลื่อนลงมา ที วี Mode เปิด gyroscope ครับ เรียบร้อย พอเราเปิด gyroscope ครับ จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ เห็นไหมไปอย่างนี้ครับ ใครที่ถนัด gyro นะครับ ใครจริงๆมีบางเกมนะครับจำเป็นต้องใช้มากๆ ใครเล่นเซลดาใครเล่นสปาตูน เกมนี้เกมพวกนี้จำเป็นต้องใช้ gyro ครับ เพราะมันช่วยได้เวลาเรา เราเล่นครับ เพราะมันจะหันเร็วกว่า เพราะว่าบางคนใช้อนาล็อกเนี่ยจะไม่ถนัดเนี่ยหัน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  ขึ้นลง มันจะไวกว่าครับ อันนี้ก็ต้องใช้เวลาฝึกนะครับ ช่วงแรกอาจจะมีการเมาเกิดขึ้นก็เป็นได้ โอเค เดี๋ยวขอปิด gyro ก่อนเพราะว่ามันจะอธิบายยากเวลาเล่น โอเคครับ ฟังก์ชันถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสิ่งที่พิเศษสำหรับตัวจอยตัวนี้ก็คือในส่วนของ macro แล้วก็การ setting ปุ่มต่างๆ เปิดระบบสั่นปิดระบบสั่น เดี๋ยวผมสอนให้เลยในคลิปนี้มันไม่ยากครับ ปุ่มที่จำเป็นที่สุดสำหรับตัวนี้นะครับ ก็คือตัวฟันเฟืองนั่นเอง ตัวฟันเฟืองตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวคำสั่งต่างๆเลย ถ้าสมมุติเราปรับหรือปรับแต่งหรือว่าทำอะไรผิดสิ่งแรกที่เราทำเลยก็คืออย่าเคลียร์ทุกอย่างเพียงแค่กดฟันเฟืองบวกลบ พอเรากดสองปุ่มนี้ค้างปุ๊บมันจะสั่นยาวๆ นั่นก็คือการเคลียร์ทุกอย่างอ่ะคราวนี้เรามาปรับแต่งกันดีกว่า เริ่มจากอย่างแรกครับ ระบบสั่น ระบบสั่นนะครับ จะปรับได้ถึงสี่ระดับเลยทีเดียว ปิด สั่นเบา สั่นแรง สั่นแรงมากอ่าอันนี้ก็แล้วแต่ใครครับ อยากจะสั่นแบบไหน เลือกได้ตามชอบครับ วิธีปรับก็ไม่ยากเลย กดที่เฟืองนะครับ กดขึ้น อ่า ถ้าสามครั้งเนี่ยคือสั่นแรงมาก ถ้าเราอยากลดลงมาครับมันสั่นแรงไป อ่า ลดลงมาจะสั่นสองที อ่า สั่นทีเดียว ถ้าสั่นยาวนี่คือไม่สั่นแล้ว อ่า ตอนนี้คือไม่สั่นแล้ว เล่นยังไงก็ไม่สั่น แต่ว่าถ้าอยากให้มันสั่นปึ๊บ อ่า อันนี้ผมสั่นระดับหนึ่งพอ แล้วก็ลองเล่นดู ใครชอบสั่นระดับไหนก็ต้องลองทดสอบกันไปดูนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของปรับ sensitive ของตัวอนาล็อกนะครับ ที่ตัวรุ่นน้องไม่มี อ่า เราจะได้รู้กันไปเลยว่า มันต่างกันมากแค่ไหน จำเป็นไหม ใครที่ชอบเล่นเกมตัวอย่างเช่น เกมที่เห็นชัดนะครับ จะเป็นเกม Animal Crossing New Horizon ครับ ใน New Horizon ครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตัวละครเรามีการเดินด้วยเนี่ย เห็นไหม อันนี้คือผมแบบแตะเบามากๆ เพราะว่าผมยังไม่ได้ปรับตัว Sensitive ของตัว Analog เลย ถ้าเราจะปรับให้ Analog มันเป็นเดินตลอดล่ะ อ่า จะพอจะเป็นไปได้ไหม วิธีการปรับนะครับ ก็คือใช้เฟืองแล้วกดลงไปในตัว Analog เลย สามารถใช้ได้ทั้งสองตัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบกับตัว left หรือตัว L ให้ก่อนนะครับผม ถ้าเกิดการสั่นหนึ่งครั้งจะ sensitive อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสั่นสองครั้งจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าอยากจะ cancel นะครับ มันจะเป็นสั่นยาวเลย สำหรับการปรับจะมีแค่ หกสิบ สามสิบ นะครับ cancel ก็คือจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลับไปเป็นเหมือนเดิม ก็คือมันจะเป็นการลดซะมากกว่า เพราะตอนนี้มันเร็วมาก เออ อยากปรับซะหน่อยอ่ะ อันนี้สั่นหนึ่งทีครับ ผมดันสุดเห็นไหม เดิน เนี่ยดันสุดนะ เนี่ย เดิน ไม่วิ่งนะครับ อ่า เมื่อกี้ยังวิ่งอยู่เลย ไม่วิ่งแล้ว แล้วถ้าผมปรับอีก อ่า อันนี้สั่นสองที คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เดินอย่างช้า ใครชอบเดินช้าๆนะครับ แล้วก็ถ้าจะกลับไปเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ กดอีกทีนึงจะเป็นสั่นยาวครับ น้องวิ่งแล้ว อันนี้คือชัดเจนเลยว่าใช้อย่างนี้นี่เอง อ่า ใครชอบปรับ sensitive analog ครับ แต่ใครคิดว่าฉันใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียวไม่จำเป็นหรอก เดี๋ยวฉันก็ไปดันเบาๆเอา เห็นไหมมันไม่เดินนะครับ ดันเบาๆ มัน มันไม่ได้เดินช้าแบบเมื่อกี้ ยกตัวอย่างเนี่ย เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ จะเป็นเดินธรรมดา พอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นน่ะ เดินย่องเลยอ่ะ อ่า ใครแบบสายจับแมลงอ่ะ อยากย่อง อยากย่อง เราวิ่งไปเจอนะครับ อยากจะจับตัวอะไรสักอย่าง สักตัวนึง เราต้องย่อง เราก็กดเฟืองปุ๊บ ปุ๊บ สองทีนี่ย่องแล้วครับ ฮึบ นี่ย่องย่อง โอ้โห ช้ามาก บอกเลย ไอ แมงป่องก็แมงป่องเหอะ มาเหอะ โอ้โห ย่องขนาดนี้ละ อ่า สำหรับใครที่อยากจะลองใช้นะครับ ก็ลองไปดูกันได้สำหรับ เอ็น เอส สิบเก้า Pro นะครับ ส่วนรุ่นน้องอย่างที่บอกไป สิ่งหลักๆที่จะต่างกันก็คือตามนี้เลย ไม่สามารถปรับ Sensitive แบบเมื่อกี้ได้นะครับ ที่ทำให้ดูตรง Analog ไม่สามารถปรับได้ ไม่มี Sensitive ในส่วนของ L หรือ แซด แอล นะครับในการกดยิงต่างๆ ตัวนี้มี เอช ดี Rumble ยังไงเพื่อนๆชอบตัวไหนนะครับ ลองคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างครับ อยากดูคลิปอะไรเพิ่มเติมสำหรับเจ้าตัวนี้ หรือว่าอยากจะรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปสั้นๆเพิ่มเข้ามาให้เผื่อผมพลาดอะไรไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเควิน VodUnPack ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ดึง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 